นะครับผมทุกคนก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Tan Gnvb นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะเออผมจะมาบอกนะครับว่าในคลิปเนี่ยเสียงคุณพี่นายนายน้อยของผมเนี่ยของเพื่อนผมเนี่ยแม่งโคตรเบาเว้ยคือถ้าเกิดผมปรับไมค์มันดังๆอ่ะเสียงเกมก็จะดังกลบเสียงมันอยู่ดีก็อาจจะฟังลำบากนิดนึงนะครับก็บางจังหวะก็อาจจะเห็นว่าเหมือนผมคุยอยู่คนเดียวนะฮะเอาละสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมแทนคุณในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า SCP Anomaly Breach ทู นะครับซึ่งก็เป็น map แนว scp ที่ทำมาเหมือนของเกมจริงๆเลยนะซึ่งข้อดีของเกมนี้ก็คือมันเล่นหลายคนได้นะซึ่งตอนนี้นะครับผมมาเล่นคนเดียวก่อนนะเพราะว่าตอนนี้เพื่อนผมยังไม่ตื่นนะครับจะเที่ยงอยู่แล้วมันยังไม่ตื่นเลยนะฮะเราจะทำการเล่น speedrun เลยจะค่อยๆไปดีแต่ผม speedrun ไม่ค่อยจะเก่งงั้นเอาเป็นว่าเราชิวๆไปแล้วกันนะครับแทนซ่าศูนย์หนึ่งแล้วกันสตาร์ทไปเลยเดี๋ยวนะคือผมกดโอ้ผมกดผิดครับคือผมไม่กดให้มันแบบสุ่มจุดเกิดเนาะก็เลยไม่ได้มีฉากแรกเลยแต่ไม่เป็นไรมันสุ่มจุดเกิดมาให้ครับเว้ยหนึ่งจุดสามครับผมประตูก่อนเลยไอ้หนุ่มนี่หักคอเราได้นะครับนั่นอันตรายอันตรายอันนี้ห้องแก๊สนะต้องรีบไปโอ้ยเพราะประตูมันจะปิดนะฮะรู้สึกว่ามันมืดจังเลยขนาดปรับ brightness เป็นร้อยแล้วนะ brightness ร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้ยห้องปลอดเชื้อฆ่าเชื้อครับเอ้ยไปไปไปเป้าหมายของเราคือการออกจากที่นี่ให้ได้นะสถาบัน scp สถานกักกันอันนี้ก็เข้าไม่ได้เหมือนกันนี่จะเป็นทางหลักๆเนาะเพราะว่ามันมีแบบห้องหลักเยอะอยู่แต่นี้ไปไม่ได้แต่ไม่เป็นไรเราเซฟไปแล้วเอ๊ะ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 ผมโดนไอ้แก่ดูดลงมาแล้วเนี่ยแก่บอดน้ำมันนะครับตัวดินน้ำมันหนึ่งศูนย์หกอ๋อโอ้แย่จริงอยู่ในโลกดินน้ำมันโอ้ยเอ้ยห้องแดงอะไรเนี่ยเออเรียบร้อยยาวไปครับยาวไปต้องระวังพื้นนะพื้นมันมืดอะผมมองไม่เห็นมันมันเป็นห้องโถงตรงไหนวะหรือว่ามันแกล้งผมแค่ตรงนั้นนี่ไหมสักที่หนึ่งอะคือผมเดินมาแล้วโดนมันเล่นเลยโอ้ย checkpoint lockdown ผมไม่มีคีย์การ์ดเลยเข้าไม่ได้มันต้องเป็นเวลสามขึ้นไปอยากทำโอมิการ์ดเล่นอยู่นะเอาจริงๆเฮ้ยต้องใช้คีย์การ์ดทั้งหมดเลยนี่ว่าพวกนี้ เอออ่าเจอแล้ว อ๋อเก้าหนึ่งสี่นี่ไง
<laughs>
นายกูตายเก๋
อีกแล้วอ่ะ
เออกูตายเก๋
<coughs>
นาย
แล้วแล้วจะเล่นตอนนี้เหรอ
อ่ะมึงจะเล่นเลยก็ได้แต่กูเล่นรอมึงมาประมาณสิบกว่านาทีละกูเจอเก้าหนึ่งสี่แล้วนายห้องอัปเกรดของ
แค่นั้นแล้วก็คือ pattern ด่านเหมือนเดิมอะ
มันจะคล้ายๆเดิมเพราะว่ามันเป็นห้องหลักไงแต่ว่ากูเจอทางใหม่ เยอะเลย
อ๋อที่เราเล่นมันคืออะไรมันวนน่ะ
ใช่ที่เราเล่นเจอมันวนแบบวนเลย
รู้ว่าเราโชคร้ายเองที่ map มันสุ่มให้เราแบบนั้น
เออ มันเจอยากนะอย่างนั้นน่ะ นายกูอยู่เนี่ยห้องสามสี่แยกเนี่ย
เออไหนอะ
มึงอยู่ไหนไอ้
อ้าวพอ
นายเกิดเร็วเกิดเกิดกูจะกระพริบตาเกิดเกิดเกิด เกิด เกิดไอ้หำเกิดเกิด กูตายโอ้ยเกือบเกือบ
มึงเกิดแล้วกูมึง นะเพื่อน
เกิดดีกูจะกระพริบตากูจะตายช่วยกูด้วย
กด save ตรงนั้นไว้ก่อนนั่น
เฮ้ยไม่เอา
มาแล้วมาแล้ว
นายแกนายแก ไปไป
อ้าว
อะไรอ่ะ
ปิดประตูอัดหน้าไปแล้วแล้วกูต้องวิ่งจู๊กับไปแก่ในห้อง
ไอ้นายแล้วกูว่า เออ
เอาแทนมันแก่มันวิ่งไปหามึงไงมันทะลุประตูแล้ววิ่งไปหามึงไปแล้ว
<laughs> กูตายแล้วก็กูจะเดินไปหามึงได้
แกมันโดนลุมเลย เอ้าหลังจากที่มึงตายมันวิ่งมาหากู
<sighs> กูตายดีกว่า
กูอาแทนเจอกันอีกแล้วมันไอ้โลก
<laughs>
ไอ้โยเดี๋ยว มึงจะเงยหน้าลงเงยลงทำไมอ่ะ ให้คอหักแล้วท่าน
อะไรวะ
กดฆ่าตัว มึงกดฆ่าตัวตายยังเนี่ย
ฆ่าไปตายไปแล้วดิ
แล้วคืออะไรแทนมัน กูเห็นมึงยืนอยู่เงยหน้าลงขึ้นลงอ่ะอ้าวตายตายอ้าวตายไปแล้ว
<laughs> เออ
ไม่ทันแล้ว
กว่าจะตายได้เนาะ
มึงกดดิ มันตบอีกแล้ว
นายกูมาหามึงแล้วทำไมมึงแบบโดนดักขนาดนั้นน่ะ
จะไปรู้ไหมคือแทนท่านกูเห็นว่ามึงอยู่ห้องไฟฟ้ากูจะวิ่งไปหาไงกูหันหลังปุ๊บกูโดนหักคอกูไม่รู้สึกว่ามันไปโผล่มุมจอของกูตอนไหนกูไม่เห็นอะ ว่าจอคอม
นาย กูเจอไอ้แก่มันเดินมาหากู
มันยังไม่หายอีกเหรอ มันจะเกรียนเกินไปแล้วนะ
ไอ้เหี้ยประตูปิดอันหน้ากูไอ้เลว
รอเกิดไปนะฮะตอนนี้กูตายเก๋หน้าจอดำ
เปิดประตูแอะ
ตายเก๊ตอนนี้กูตายเก๊
นะ
ตายให้
ขยับเมาส์เลยนาย
อะไร นะ ขยับเมาส์ทำไมอะ ไอ้เพื่อนกูเห็นชื่อมึงแวบๆอะคืออะไรอะ
กูเห็นสภาพตัวเองกูเองนะ
เนี่ยแท้มันกูกูกูเห็นตัวมึงตัวกูสามารถรู้ได้ว่ามึงอยู่ทิศไหนกูต้องพยายามเลื่อนเมาส์ไปหาไม่ให้เจอ
ได้คือมึงหันหน้าขึ้นลงอ่ะ
นั่นเลยท่านสิ่งที่กูเจอท่านนี่นะสภาพการตายเก๊อะเลื่อน เดี๋ยวกด reset character ไปสี่ห้ารอบแล้วนะอ่ะรอบไอ้รอบที่ห้ามันไม่ไปอ่ะ ติดบั๊กอีกแล้ว
เฮ้ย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 
นะครับหวนคืนสู่วานอนแล้วอ้าว <laughs>
เว้ย อันยองมาเซโย
เฮ้ยมันยังไม่มา
ตึดึง
มันเกิดอะไรขึ้นวัยรุ่น
ตึดึง ตึดึง ตึดึงตึดึง
วัยรุ่นตอบผมมันเกิดอะไรขึ้น
กูเจอเด็กน้อยไล่ฆ่ากูอยู่
โอ้ท่าน ตอนนี้กำลังโหลดข้อมูล
นายดีนะเนี่ยที่แบบกู save ไว้ตรงห้องอันนั้นน่ะ
อืม ไอ้นั่นตอนตายเจ๊กูเผลอกด เอฟ ห้า กูไม่รู้ซ้ำกูจะไปโผล่ที่ไหนอาจจะไปโผล่ในโลกดินน้ำมันก็ได้
No
อาจจะอาจจะกูไม่รู้
ถ้าโผล่ในโลกนี้น้ำมันคือมึงออกมาหากูไม่ได้ต้องสร้าง save ใหม่นั่นน่ะ
<laughs> กดผิด
ชีวิตเปลี่ยน
<coughs> เราจะทำโอมิการให้ได้นะครับ เดี๋ยวเราตั้งชื่อนะครับ ผมตั้งชื่อตัวละครว่าแทน
What
ปลอมปลอมแปลงชื่อ
<laughs>
อืมแทน
ฮะ
กูสามารถเป็นคลาส E ได้คืออะไรอ่ะ
อ๋อเล่นเป็นคลาสดีแหละดีแล้ว
ทำไมอ่ะ
คือมึงจะแหวกแนวเหรอ
<laughs> วิเกียนเพื่อน
นายคือมันเป็นได้อยู่แล้วแต่กูไม่อยากเป็นเฉยๆเพราะอยากเป็นคลาสดีมันเดินไปจนภัยอย่างนี้แหละ
อ๋อ แล้วกูเป็นคลาส E กูสามารถไล่ยิงได้ไหมเนี่ย
ก็ใช่ไงกูก็จะตายรัวๆไงนายมึงทำทำไม
เกียนเกียนสนุกดีอะคลาส E
ไอ้เหี้ย
<laughs> กูพูดเล่นเพื่อนพูดเล่นแต่กูเลือกมาละ เดี๋ยวทิ้งทิ้งทิ้งให้หมดไป
เว้ย
ทิ้ง อะไรอ่ะ
หนึ่งเจ็ดสามมันดิ
หนึ่งเจ็ดสามยังอยู่ในห้องอยู่เลย
<laughs> แล้วของกูคืออะไรอ่ะ
เขามีสองร่างเออ มิติทับซ้อนนั่น
มิติทับซ้อนนะ
มิติไอ้รูปปั้นหนึ่งเจ็ดสามไม่ล้างตูดแต่ตูดดำมากนะฮะ
<laughs>
ตอนนี้ก็ตอนนี้กูจบฉากหนึ่งเจ็ดสามแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวกูรีบวิ่งไปเก็บของแล้วกันเพื่อนเดี๋ยวกู
เพราะฉะนั้นมึงต้องรีบมาหากูกูเจอสี่แยกแล้ว
เอาแท้แม่งกูอยู่หลังประตูสี่แยกไง
เปิดมาเปิดมาเปิดมาเลย
กูเจอมึง ไอ้กู ไอ้ scp ปลอมตัววะเนี่ย
ไอโย อย่าไปทางนั้นอย่าไปทางนั้นอย่าไปทางนั้น
แม่ง
เอส ซีพีหนึ่งเจ็ดสาม
ทำไมอ่ะ
มันอยู่ตรงนั้นไงนาย
กูเพิ่งออกมาจากงานเอง
นายแต่กูมีคีย์การ์ดให้มึงอ่ะ
ไปไปนี่กัน เอาเดี๋ยวฮั่นเอามาเลยฮั่นเดี๋ยวเดี๋ยวกูกด
เนี่ยข้างในเนี่ย
save
save ตรงไหน
save ต้องสี่แยกก่อนก็ได้ตอนนี้กูไม่รู้อะแล้วมึงอยู่ไหนอะ
มาตรงนี้ตรงนี้มานี่
ไหนวะ
ห้องนี้
ยืนยืนยืนมาแล้วฮั่นเดี๋ยวกูกด save จะได้ไม่ต้อง
เออนายแต่กูเป็นเวลหนึ่งไง มาเก็บในห้องนี้ก็ได้นาย
โอเคงั้นก็ยัง
เวลหนึ่งเหมือนกัน เอาเอาหน้ากากกันแก๊สไปด้วย
เอาหมดเอาหมดแหละเอาหมดแหละแล้วก็ฐานด้วยจำเป็นกับนี้เอ๊ะจิ๋ว
ไปไป นาย
โอ้
พ่นแก๊สพ่นแก๊สแล้วตรงเราลองเดินตรงๆมาเลยดีไหม
ได้ โอเคเดี๋ยวกูใส่หน้ากากกันแก๊สแป๊บโอเค ฆ่าเชื้อไหมฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อ
ก็รีบวิ่งอ่ะ อืม
แล้วใส่ทำไมเนี่ยไม่เข้าใจ
อะไรเนี่ย ใส่ฆ่าเชื้อ ใส่แล้วปอด
<laughs> ใส่แล้วฆ่าเชื้อ
ปอดไม่ได้ฆ่าเชื้ออู้ติดติดติดตัว
ห้องแดงเหรอ จะไปไหมล่ะเฮ้ยไอ้แก่มานายเอาไงดี
มันไม่ค่อยมี แดง อ่ะมันมันมันนี่เลยมันนี่เลย มันมันน่าจะมีทางอยู่
งั้นไปเลย โอ้โหลงลิฟต์อะ
ไปเจอหมาแดงเลยเหรอไม่ไวไปหน่อยมั้ง
ไวเกินอ่ะถ้างั้นอ่ะ แล้วของเรายังไม่ค่อยได้เลยนะ ไอ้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 แก่มาไอ้แก่มาไอ้แก่มา
รู้รู้จะขึ้นมาฟาร์มกันแต่ว่าเราก็รู้ทาง
เอ้ยไอ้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 เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูโดนแก่ตบโอ้ย
ได้แล้วเจอกันแล้ว
ก็คือ ใจ
ตามกูมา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 
เดี๋ยว โอเคโอเค แต่มันมันมีโอกาสที่มึงจะไปคนเดียวซึ่งกูเดินตามมึงแล้วกูว่าไปที่ไหนไม่รู้อะ
ตามกูมา
ตามอยู่ตามอยู่กูบางทีมึงว่าไปตอนหน้าตาไอตอนที่มึงรอดอะ
ไปไปไป เออ
แล้วกูแล้วพอกูเดินตามไปโผล่
นำไปเลยนำไปเลย นำนำไปเลย
สี่แยก
ไปด้วยกันไปด้วยกันพร้อมๆกันเนี่ย
มืดมืดมากมืดมาก โอเค
No
แล้วรอดแล้ว
จะมีคนหนึ่งที่ไม่รอดใช่ไหม
มันมันเป็นแบบเนี้ยฮั่นคือแท้ฮั่นคือไอตอนที่กูเล่นล่าสุดกับมึงอะเมื่อเมื่อคืนอะมันเป็นแบบนี้เลยคือกูเห็นมึงวับตอนหน้าตาแล้วมึงบอกว่ารอดแล้วแต่ว่า กูไปโผล่สี่แยกไหนไม่รู้อะซึ่งเป็นสีเทาๆงั้นงั้น มึงมึงจะให้กูกด save เลยไหมล่ะตรงเนี้ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง กูอาจจะไปหามึงได้ กูตาย
อ๋อ
เออเอาละนายเอาไงดี
คือกูต้องฆ่าตัวตายใช่ไหม
คือถ้าเกิดมึงฆ่าตัวตายจะไปโผล่สี่แยกแล้วกูต้องวิ่งไปหามึงเพราะกูลืม save กูกด save มาติด
เดี๋ยวกูดูประตูก่อน
กูว่าขวาหรือเปล่า
อืมมีความเป็นไปได้
เออเจอละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของมานะฮะ
มีอะไรให้มึงเก็บนอกจากคีย์การ์ด
ของมา มันกูเจอเศษส่วนสักอย่างหนึ่งมันเป็นอ๋อนกครับ
นายกูอยู่หลังมึงเนี่ย
นก อะ ดูดิกูใส่
ไม่
เออ
เออ <laughs> คาดีใส่หมวกเออ
ไปนั่น
คีย์การ์ดอะ
หมูเฮานั่น อุ้ย
เอ้ย
ปิดประตูปิดประตูเกือบไปไปอีกทางนึงด้วยนะ เกือบแล้วเกือบแล้ว
มันตามหลังกูมาดิถ้างั้นอะ
เดี๋ยวขอเก็บถ่านเพิ่มแล้วกันท่านกูมันมีห้องลมแก๊สอยู่แล้วกูไม่มีหน้ากาก
กูใส่หน้ากากแป๊บ เฮ้ยไม่เกี่ยว
แค่มันจะไปหาหมาแดงทางนั้นนะ
จะไปเหลือไวเกิน
แต่ว่า กูไม่รู้ดิมันมันดูยังไงไม่รู้อะ
ลองเดินสำรวจก่อนไหมกูอยากได้คีย์การ์ดเวลสองเวลสามก่อนก่อนไป
ได้ได้ได้ สำรวจพอเนี่ยแทนถ้าเข้าไปมันเป็นห้องลมควันนะฮะ ถ้ามึงเข้าไป
จะลมควันเหรอ
มีห้องลมควันเนี่ยกูไม่รู้มันมีอะไรหรือเปล่าในห้องลมควัน งั้นเดี๋ยวกูใส่หน้ากากกันแก๊สแบบ
ไหนไม่ใช่นาย
อ้าวไม่ใช่เหรอ มันมึงผ่านห้องฆ่าเชื้อไปอีกดิหรือกูมาผิดประตู
น่าจะผิดเลยนะข้างหน้ามันเป็นลิฟต์
กูบอก อ๋อแปลว่ามันมีอีกอันหนึ่งฮะแบบนี้เลยห้องแบบเนี้ย
ฝั่งนู้นหรือเปล่า
อ๋อแล้วกูจะปิดประตู เออกูว่าใช่มันเป็นหน้ากากไอ้ยมันเป็นห้องลมควันเนี่ย เออเนี่ยเนี่ยแบบนี้แหละอุ้ย
เอ้ยนายระวัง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 
ปิดประตูละ เย้
เชียแล้วนู่นน่ะ เฮ้ยมันนายมันเปิดประตูมันเปิดประตูมันเปิดประตู
ฮะ ปิดปิดให้ไปปิดไปปิด
มันจะเปิดทำไม เอาไงอะทีเนี้ย
อันนี้ไม่มี อันนี้ไม่มีอะไรอันนี้ทางที่เรามา
นายมันมาแล้ว นายไอ้นาย
เดี๋ยวมันขอกระพริบตาก่อนอย่าเพิ่ง โอเค
เอาไงอะ
มัน มึงกระพริบตายัง
กำลังกำลังจ้องมันอยู่
แทนมันมึงกระพริบตาเลย โอเคนั่นงั้นงั้นเดี๋ยวกูกระพริบตาก่อนปั๊บ โอเค
อึ๊บ
ปิดประตูให้
ปิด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 
กดไม่ติดอะ
โอเคไป มันมันเปิดประตูได้อะไอ้เกียนเอ้านายโน
ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่มีอะไรคือมึงเข้าไม่ทันเฉยๆมาเลยมาเลยวิ่ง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 ผ่านมา
โอ้ตก ตกใจ แทน วิ่งอ่าเกือบ
เว้ย
ห้อง โอ้กลับมาสู่จุดสี่แยกอีกแล้ว
แล้วฝั่งนู้นน่ะ
เปลี่ยน ฝั่งนู้น scp อ๋อไม่ไม่ไม่ อันนี้ไฟฟ้าอันนี้ห้อง scp หนึ่งหนึ่งสองสาม
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่คนละทาง อ๋อทางเริ่มต้นนี่หว่า
นี่ไงนาย Come on ไปไหน
อยู่ไหนวะห้องนี้เหรอ
ไปไปไป
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
เอ
กูไม่ค่อย้ถนัดกับตรงนี้ด้วย
ย ระวังตายนะนั่น กู save ก่อนได้ไหมตรงเนี้ย
วิ่งนะ ได้กด save แล้ว
ไป
Let's go boy
ห้องแดง แดงแบบแดงเลยอันเนี้ย
ส่วนใหญ่ห้องแดงมันจะเป็นห้องลมควันนะกูไม่ค่อยไว้ใจเลยว่ะ
ไม่มีอะไรเลยอะ
อ๋อ มันห้องนี้
เว้ย กูโดนดัน
อ๋อ
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย กวนน่ะ
<laughs> อ้ามนายข้างในมีอะไรไหม
มันดูเป็นห้องขังอะไรตัวอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
แล้วมันหลุดออกไปแล้วอ่ะ ไม่มี ไม่มีอะไรเลย นอกจากกระดาษ
เจอรีโมทแต่เราไม่สามารถใช้ item นี้ได้เพราะว่ากล่อง item กูเต็มแล้วนะ
โอ้ นายเรามาทำไมอะมันทางตันนี่นะ
แต่เราเจอรีโมท
มันเป็นวิทยุ
<laughs> ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้ว ไปว่าก็เหลือแค่ทางเดียวแหละแทน
ทางไหนอ่ะ
ทางที่หนึ่งเจ็ดสามมันบังไม่อยู่
ก็ต้องไปทางนั้นแหละ
ชนประตู Let's go ไม่คลายเชื้อครับหนีละหมาด
<laughs> เกี่ยวกันไหม
เออเกี่ยวกันไหม แล้วเปิดหมดแล้วแทน
ฝั่งนู้นน่ะดิทางนั้นน่ะ
เนี่ย
ฝั่งที่มันขวางตอนแรกไงนาย
จะเปิดก่อนปั๊บ คือข้างบนใต้เดี๋ยวอะไร
ห้องฆ่าเชื้อที่พังแล้ว ข้างหน้ามีอะไรถ้างั้น
เดินไปเลยเดินไปเลย
โอเค ห้องแก๊ส ลมแก๊ส
โอเคเพราะนั้นเรามาถูกแล้วพวกพวกกูยังไม่ได้ข้ามไปประตูนั่นเลย
วิ่งวิ่ง
โอเครอดรอดรอด ปล่อยก่อนแป๊บ มองไม่ค่อยเห็นเลย
โอเค ไปก็ระวังระวังด้วย
อุ้ย
เอ้า
ทาง <laughs>
แล้วจะไปไงอะทีเนี้ยมันหมดทางแล้วนี่
งั้นก็ลงไปหาหมาแดงนะท่านทางงานหมดหมดหนทางจนปัญญาแล้วท่านเสียเอโชคร้ายที่กูอัดคลิปไม่ได้ กูยัง
<laughs> อีสเตอร์เอกหรือเปล่า
กูยังไม่ตาย กูยังไม่ตาย กูยังไม่
นาย never die
เออ I always come back แต่ตอนนี้ come back ไม่ได้แล้ว
อ่า
อย่าบอกกูต้องออกเซิร์ฟเข้าใหม่แล้วโอ้ย
กูลองลงมาดวลกับหมาแดงนะนาย
เออ โอเคท่าน ส่วนตอนนี้กูยังค้างอยู่โลกดินน้ำมันแน่พร้อมกับโดน jump scare รัวเวลาทุกครั้งที่กูกด spacebar รัวๆ
เออ
เอ้ยเกมมันบั๊กหรือเปล่าเกมกูไม่ได้ค้างนะเว้ยเฮ้ย
โอเคหมาแดง แดงแป๊ดเลย
อ๋อฮะฮะฮะเฮ้ย
กูจะโดนมันดักเกิดหรือไม่ มาดูกัน
แค่นั้น
ฮะ
ถ้าเกิดกูกดข้อความถ้าเกิดกูพิมพ์ไปหามึงมึงจะเห็นไหม
เห็นมั้ง
มึงมึงต้องกด เอ่อตัวฟอฟอฝาฮะ
โอเค
เจเจอ่ะกูพิมพ์ว่าเจเจฮะมึงเห็นไหม
เห็นดิ
เห็นคำว่าเจเจอ่ะนะ
เออ จีจีก็เห็น
กูเห็นจีจีแทนนั่นถ้างั้นมันก็ไม่ค้างไงเกมกูไม่ได้ค้างแต่มันบั๊กหรือเปล่า
แล้วมันเดินมาหากูทำไม กูโดนหน้าหลังอะเนี่ยทั้งเนี้ย
อะไร รอโอ้ยแล้วกูจะกลับไปหามันยังไงเนี่ย Help me please help
กูโดนหน้าหลังอะนายโคตรแย่
ใช่ฮะตอนนี้นะฮะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วโคตรช้าเลยแทน
โอ้โหกว่าจะตายได้เนาะ
เป็นนาทีอ่ะอ๋อแทนแปลว่ากูรู้ละคือกู save ไปตอนเก้านาทีใช่ไหม
เออ
กูค้างอยู่ในโลกนั้นจนเวลาไปสิบสี่นาทีแปลว่ากูค้างอยู่ในโลกนั้นห้านาทีแล้วโอ้โหพระเจ้าช่วยพระเจ้าช่วยช่วยมึงวะ
<laughs> โคตรนาน
ตอนนี้กูอยู่ห้องไฟฟ้าแล้วฮะห้องประตูไฟฟ้ากูเดินเดินตามรอยมันอยู่ฮะ
แล้วกูขึ้นไปหามึงไม่ได้เพราะกู
เดี๋ยวกำลัง
save อยู่ข้างล่าง
ทำไมกูกูกูกำลังกำลังจะลงไปหามันอยู่นี่
เออว่ะ มึงต้องลงมาหาหมาแดงให้นาย
ย่าใช่มันแล้วระหว่างไปมันเป็นห้องลมแก๊สนะ
หืมไม่นะ
ใช่เหรอไม่นั่นแล้วกูบอกว่าใช่เหรอ
กูหยิบมือใครไม่รู้มาด้วย
เอ้ามือกูหรือเปล่า
<laughs>
ใช่เปล่ายินดีต้อนรับเข้าสู่โรงแรมแห่งความรักละซ้ายขวาเออ
อะไรอะ
กูโดนแทนท่าน
ฮะ
อยู่ดีท่านกูโดนแก่ว้าบออกมาท่านคืออยู่ดีกูเดินอยู่ดีใช่ไหม
เออ
มันว้าบออกมาใต้เท้ากูเลยแล้วกูว่าโดนดึงมา
ไอ เอาอีกแล้ว ในทีนี้มึงอย่าฆ่าตัวตายแล้วฮะมึงลองเดินดุ่มๆไปแล้วก็ฆ่าตัวตายที่ไหนสักแห่งที่ไม่ใช่ว่า
เดี๋ยวกูว่าดีสิ
reset ในนั้นน่ะ
เออดิฉันในนั้นมันบั๊กบ่อย คือบั๊กเป็นนาทีเลยห้านาทีให้ตายเหอะ อ่าแทนแล้วกูรอดด้วย
อ่า
<laughs> กูจะตายยังไงอุ้ยกูเจอซอมบี้ตัวเอง ปิดประตูแม่ม เอาละครับเพื่อนๆเราเจอซอมบี้ตัวเองนะครับ
<laughs>
กูรู้สึกยังไงแทนมันแล้วกูต้องมาอัปเกรดตัวเองนั่นหมายความว่ากูจะมีซอมบี้ตัวเองอีกสองคน เพราะว่ากูต้องตายโดยไม่เดี๋ยวนะกูไม่ได้อยู่ในโลกดินน้ำมันนี่หว่ากูกดเดซเดียว ตุ้ม
กูเจอหมาตัวบักเอกมันไม่เชิงหมา
เฮ้ยแท้มันครั้งนี้มันเกิดทันทีเลยว่ะ
คือมันเดินไปแล้วมัน
ตรงนี้
เอ เอฟ เค ตรงนั้นน่ะ
เกียร์นั่นน่ะเกียร์
เฮ้ย แบตเตอรี่กูจะหมดแล้ว
ในวิชั่นนะ
เออแต่กูมีแบตเตอรี่เสริมไหม
อุ้ยอ้าวโดนคอ
มึงตาย
กูเพิ่งเกิดมาเอง
มึงโดนอะไรอ่ะ
โดนหนึ่งจุดสามมาขอไทยมันกูแบบว่าแล้วกูไม่ถึงสิบเก้าอ่ะ
เออ
เกิดมาเป็นเซฟ กดชิปวิ่งไม่ถึงห้าวินาทีกูตาย
<laughs>
กูทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวตอนนี้
กูต้องค่อยๆเดินไปแล้วก็ save ไปอะ
โอเค วันนี้ยังไม่เจออะไรทั้งนั้น
เฮ้ยมันเดินมาหาเกอ
อุ้ยอ้าว เหมือนกันนั่น คิดว่าจะรอดแล้วนะโดนหักคอก็ คือถ้าเป็นในชีวิตจริงนะคือใครที่โดนหักคอได้รัวๆแบบเนี้ยคือมันไม่ใช่คนแล้วมันเป็น scp แล้วท่าน
หักเกิดหักเกิดหักเกิดอ่ะ
เออโดนหักเป็นว่าเล่นน่ะ
หักปุ๊บลุกขึ้นมาขอบคุณครับ
คือป่านเนี้ยคอกูหมุนไปสามร้อยหกสิบองศาแล้วตอนเนี้ย
อืม
เฮ้ยปิดประตู ชิบหายละ ประตูอัดแม่ม นี่กูจะไปยังไงเนี่ยในเมื่อประตูที่กูไปมันอยู่ตรงกันข้าม โอเคเดี๋ยวเปิดวัดระยะแป๊บ เฮ้ยหายไปแล้วอ่ามาแล้วมาแล้ว แต่มัน
ฮะ
มึงเคยโดนต่อหน้าต่อตาไหมคือเมื่อกี้กูเปิดประตูมาใช่ไหม
เออ
หนึ่งเจ็ดสามมันหายไปแล้วแล้วทีนี้ แล้วทีนี้ใช่ไหม
เออ
กูจะเดินเข้าไปในประตูอยู่ดีแม่งวาร์ปออกมา ไม่ให้กูไป
เออ ตาย
แล้วตอนนี้กูตายเพราะว่าทางที่กูจะไปหามันมันบังอยู่ มันไม่ได้แบบว่ายังไงอะอยู่ข้างในประตูแล้วมันอยู่ระหว่างประตูอะกูเดินเข้าไปไม่ได้เพราะว่ากูติดตัวมันอะ
<laughs>
โอ้ย ทำไมก็ต้องเจออะไรโชคร้ายแบบนี้เลยวะเนี่ย
ไอ้แกมาทำไม
โอเคให้งั้นงั้นกูยอมสละตัวเองตายอยู่ในห้องนี้ กูจะรอให้มันมาห้องนี้ มาสิ แน่จริงก็หักคอกูซิ
ไอ้แกไอ้แกไอ้แก ไอ้แก
แทนโหยหวนมาก เฮ้ยโอ้ย อยู่ดีก็โผล่มาที่โลกเสา
หมาแดงพูดได้
ตาย
เออ
จำลองการเป็นฟริกใน Undertale นะครับตายเกิดรัวๆ
<laughs>
โอ้ย โอ้ย
เจอลิฟต์แล้ว เจอลิฟต์แล้ว
ดูสิเพื่อนผมเจอลิฟต์แล้วแล้วผมอะไรก็ ยังไม่เจอเลย แล้วพอกูเจอลิฟต์ปุ๊บกูต้องไปโลกหมาแดงกูต้องไปดวลกับมันอีกกูจะ ไปหา
นายจะดวลกับหมาแดง แต่แทนมึงดวลกับหมาแดงเสร็จ เออ
วิ่ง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  โอเค จะไม่เดินไปตรงนั้นแล้วกูจะรีบอ้อมไปเลย
แล้วถ้าเกิดกูเดินไปเจอมึงกูจะสิ้นหวังมากท่าน
แพ้ฮันกูลืมดูเกตวิ่งกูมันหมดพอดีตอนกูกำลังเดินข้ามประตู
เดี๋ยวมึงอยู่ไหนเนี่ย
ตอนนี้เหรอกูอยู่ตรงประตูไฟฟ้า
ทำไมทางที่กูเดินมามันเดินดูคุ้นๆจังวะ แต่ประตูแม่งเปิดรอกูด้วย
อืม อืมอืม
แล้วโดนลูปใช่ไหมเนี่ย
เออไม่หรอกแม่ง
อืม อืม กูเจอสี่แยก อืม กูไปดวลกับหมาแดงทำหวยอะไรเนี่ย
<laughs> อะไรวะเนี่ย โอเคมา
อืม กูเจอประตูไฟฟ้า
อืม
อื ม
อืมแปลก
อืม <laughs> เออโอ้ใช่นะ กูเดินมาเจอไอ้ห้องที่มันไม่มีอะไรข้างใน ไอ้กล้องห้องกระจกอะ
ๆอืม
กูทำทำไมเนี่ยทางมันหมดแล้วเนี่ยนาย
โอ้ ยังไงวะ
เอาไงล่ะทีนี่
ไงอ่ะ ไม่รู้
คือเราไม่มีคีย์การ์ดเวลสองหรือสามเลยมันเหมือนแบบ เหมือนลืม spawn ให้เราอะ
เอาแล้วลืม spawn เดี๋ยว มาทางมันคุ้นยังเลยวะ หมายมันปั้นมือหวังจะเดินหาลิฟต์อยู่ตอนเนี้ย
<coughs> หาทำอ้าจ๊ะเอ๋หนู
อ้าวกูนึกมึงเจอกูซะอีก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ทัน
นายเราต้อง re world หรือเปล่าโอ้ทำไมกูเริ่มขี้เกียจเล่นแล้วเนี่ยมันทำไมซ้ำอ่ะ
งั้นกู save ก่อน ทำไมเรารู้สึกโชคร้ายกว่าคนอื่นเขาแล้ววะ